คลิปนี้เราจะมาพูดถึงปีศาจในโลกแห่งรูนเทอร่า สวัสดีครับ ในวันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับเผ่าพันธุ์ สิ่งมีชีวิต หรือตัวตนที่ถูกเรียกกันว่า ปีศาจในจักรวาลของ League of Legends หรือในดินแดนรูนเทอร่านั่นเองครับ ซึ่งหัวข้อของวันนี้เนี่ย จริงๆแล้วก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเทพเจ้าอยู่หน่อยๆเหมือนกัน ซึ่งถ้าใครที่เคยได้ดูของเก่าคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำเกี่ยวกับหัวเรื่องเทพเจ้าใน League of Legends ไปนะครับ ก็อาจจะช่วยทำความเข้าใจกับเนื้อหาในวันนี้ได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ได้ดูมาก่อนนะเนาะ แต่ถ้าไม่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมจะพยายามอธิบายสั้นๆให้เข้าใจแล้วกัน เริ่มกันจากปีศาจในคติความเชื่อของเรา ท้าความกันก่อนเนาะ ปีศาจในความเข้าใจของโลกความเป็นจริง หรือในความเชื่อคติต่างๆ ที่เราส่วนใหญ่เนี่ยได้เห็นเนี่ย แน่นอนถ้าเราได้นั่งดูการ์ตูนหรือเล่นเกมแฟนตาซีทั้งหลายแหล่ สื่อต่างๆคงจะมีการพูดถึงสิ่งที่ถูกเรียกว่าปีศาจกันอยู่ไม่น้อย ซึ่งก็อาจจะมีรูปลักษณ์ลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เหมือนมนุษย์บ้าง เหมือนสัตว์บ้าง ผสมกันบ้าง และอีกนานาลักษณะ แต่จุดร่วมที่คนส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะเห็นตรงกันก็คือ กลุ่มสิ่งที่เรียกว่าปีศาจเนี่ยครับ มักจะเป็นตัวแทนหรือสัญลักษณ์ถึงสิ่งที่ไม่ดี ความเลว ความชั่วร้าย และสารพัดสิ่งไม่ดีต่างๆ แม้ว่าในสมัยนี้เนี่ยจะมีการตีความที่แปลกหรือแตกต่างออกไปมากขึ้นแล้วก็ตาม ส่วนในด้านของคติความเชื่อในศาสนาหรือวัฒนธรรมต่างๆ ก็มักจะมีลักษณะที่ไม่ได้ต่างกันนัก ทั้งการเป็นตัวแทนของสิ่งที่ไม่ดี ลักษณะรูปร่างหลายๆอย่าง ซึ่งก็อาจจะเป็นคติความเชื่อพวกนี้นี่แหละครับ ที่เป็นต้นแบบของปีศาจนานาชนิดที่เราได้เห็นในเกม การ์ตูน หนัง และสื่อต่างๆ ปีศาจใน League of Legends เองก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างจากที่เราคุ้นเคยกันนักหรอกครับ ทั้งรูปลักษณ์หรือความเป็นสัญลักษณ์ถึงสิ่งที่ไม่ดี ไปจนถึงพฤติกรรมต่างๆนานา ทั้งการทำร้ายมนุษย์ ล่อลวงมนุษย์ให้ทำสัญญาไม่เป็นธรรม สร้างความกลัว ความเดือดร้อน และอื่นๆอีกมากมาย แต่ถ้าให้ผมบอกแล้วก็ ว่าปีศาจใน League of Legends นี้มันพิเศษยังไงนะ ผมก็คงมองในเรื่องของการตีความใหม่ของทีมงาน Riot นี่แหละครับ ที่ทำให้มันมีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันเนาะ อย่างแรกเลยครับ ต้นกำเนิดของปีศาจในจักรวาลแห่งนี้ อะไรคือปีศาจกันแน่ มันเกิดจากอะไร แม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับ จะยังไม่ได้มีการยืนยันถึงต้นกำเนิดของตัวตนเหล่านี้อย่างเป็นทางการ แต่จากการอ้างอิงข้อมูลหลายๆอย่าง ผมคิดว่าต้นกำเนิดของปีศาจก็คือ อารมณ์ความคิดด้านลบของมนุษย์ หรืออาจจะรวมถึงสิ่งมีชีวิตต่างๆด้วย โดยจะเห็นได้จากการที่ปีศาจระดับสูงส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นตัวแทนของอารมณ์ความรู้สึกแย่ๆของผู้คน ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คงจะเป็น Fiddlesticks หนึ่งใน Primordial Demons หรือปีศาจต้นกำเนิด ปีศาจซึ่งเป็นตัวแทนแห่งความกลัว ซึ่งในความคิดของผมนะครับ นั่นคงเป็นอารมณ์ความรู้สึกด้านลบแรกๆที่เกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นการกลัวความมืด กลัวฟ้าร้อง กลัวสิ่งที่ไม่รู้จัก และในปีศาจที่ระดับรองลงมา ก็อาจจะเป็นตัวแทนของสิ่งที่ต่างกันออกไป อย่างน็อกเทิร์น ที่น่าจะเป็นตัวแทนของฝันร้าย ก็ดูจะเป็นเหมือนส่วนแตกแยกย่อยออกมาจากความกลัวแบบหนึ่ง กลัวฝันร้าย กลัวความเจ็บปวด กลัวการสูญเสียอะไรแบบนี้หรือเปล่า ที่สำคัญก็คือปีศาจทั้งหลายเนี่ยครับ มักจะถูกดึงดูดโดยความรู้สึกลบๆของมนุษย์อีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาสงคราม ที่เหล่าปีศาจมักจะปรากฏตัวออกมาบ่อยขึ้น รวมถึงยังมีปีศาจจำนวนไม่น้อยครับ ที่ถือกำเนิดขึ้นมาในช่วงเวลาที่มีสงคราม ถ้าจะให้พูดได้ง่ายนะ สิ่งที่ผมชอบในการตีความนี้ ก็คงเป็นไอเดียที่ว่า อันที่จริงแล้ว ต้นเหตุ สาเหตุที่ก่อให้เกิดปีศาจขึ้นมาเนี่ย ก็คือมนุษย์นี่แหละครับ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยครับ ก็จะไปสอดคล้องกับเทพเจ้าจำพวก Spirit Gods ที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน เพียงแต่เป็นเทพเจ้า นั่นก็คือเกิดจากความเชื่อของมนุษย์นั่นเองครับ เป็นเหมือนข้อความบางอย่างหรือเปล่าเนาะ ที่ Riot เนี่ยตีความออกมาว่า ในบางแง่มุมครับ ก็เป็นมนุษย์เราเองนี่แหละ ที่สร้างเทพเจ้าและปีศาจขึ้นมา แล้วก็ไปทึกทัก หลงเชื่ออย่างไร้เหตุไร้ผล จนในที่สุดก็ได้ทำร้ายตัวเอง ทีนี้ครับ มาต่อกันที่ประเภท รวมไปถึงระดับชั้นของปีศาจกันดีกว่า เกินที่จริงเนี่ยมันก็ไม่เชิงว่าจะมีระดับชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะเนาะ ส่วนใหญ่ที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยก็จะเป็นทฤษฎีและการคาดการณ์ซะมากกว่า ข้อมูลอ้างอิงสำคัญครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นรูปสองรูปนี้ ซึ่งถูกค้นพบในป้อมปราการน็อกซัสแห่งหนึ่ง ที่ได้จากการยึดครองไอโอเนียนะ เพราะงั้นอันจริงๆก็คืออยู่ในไอโอเนียนั่นแหละ ถ้าที่เห็นในรูปครับ จะเห็นได้ว่ามีเส้นต่างๆลากแตกแขนงลงมาจากจุดสูงสุด อยู่สามเส้นด้วยกัน ซึ่งก็จะไปตรงกับวงกลมทั้งสิบวงทางด้านบนขวา รวมไปถึงกรเก่าแก่ เกี่ยวกับเรื่องของสิบราชัน ที่จะทำให้เราเข้าใจได้ว่า วงกลมสิบวงดังกล่าวนี้ และสิบราชันที่ว่าเนี่ยครับ สื่อถึงสิ่งสิ่งเดียวกัน ซึ่งนั่นก็คือปีศาจต้นกำเนิดทั้งสิบตน และเป็นปีศาจที่เก่าแก่และทรงพลังที่สุด สองในปีศาจสิบตนนั้นเนี่ยครับ ได้รับการยืนยันแล้วว่าคือ Fiddlesticks และ Ashledge แต่ทีนี้ครับ ย้อนกลับไปที่วงกลมทั้งสิบอีกครั้งหนึ่ง จะเห็นได้ว่ามีวงกลมสามวงด้านใน ขณะที่อีกเจ็ดวงอยู่ด้านนอก ณ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าสามวงที่ว่าอาจจะหมายถึงปีศาจสามตนที่ทรงพลังกว่า หรือเก่าแก่กว่าอีกเจ็ดตนหรือเปล่า ซึ่งไอปีศาจสามตนเนี่ยครับ วงกลมสามวงเนี่ยครับ ก็จะไปสอดคล้องกับเส้นสามเส้นที่ลากลงมาจากจุดสูงสุด ทำให้มีแนวโน้มว่าไอ้ที่พูดถึงเนี่ยครับ อาจจะเป็นสิ่งเดียวกัน โอเค จากนั้นนะครับ ไอ้เส้นที่ลากลงมาทั้งสามเส้นเนี่ย ก็จะมีการแตกแขนงเป็นเส้นอื่นๆออกมาต่อต่อไปเป็นทอดๆเนาะ ทำให้เราอาจจะพอคาดการณ์ได้ว่า เส้นที่แตกแขนงออกมาเนี่ยครับ คือปีศาจระดับรองลงมา และเกิดจากปีศาจระดับสูงขึ้นไป เพราะงั้นแล้วไอ้ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก็จะดูเข้าเค้าขึ้นมาใช่ไหมนะครับ ว่ามีปีศาจสามตนที่แข็งแกร่งกว่า และอาจจะเป็นต้นกำเนิดของปีศาจตนอื่นๆเจ็ดตน จากนั้นก็แตกแขนงแยกย่อยออกไปเรื่อยๆ เป็นปีศาจที่เรารู้จักกัน ในปัจจุบันแต่ละประเภทนั่นเองครับ ถ้างั้นเนี่ยครับ เรามาดูกันบ้างดีกว่าเนาะว่าในภาพดังกล่าวนั้นพูดถึงปีศาจตนไหนกันบ้าง แน่นอนเลยว่าอันบนสุดที่มีคำว่า Fear หรือความกลัว ก็ย่อมหนีไม่พ้นปีศาจอย่าง Fiddlesticks อยู่แล้ว เนื่องจากเป็นปีศาจที่เกี่ยวข้องกับความกลัวมากที่สุด เห็นจะเป็นความกลัวล้วนๆแบบเพียวๆเลยด้วย จากนั้นก็จะมีการแตกแยกย่อยออกมาเป็นสามส่วนด้วยกัน เป็นคำว่า Delirium Nightmare และ Secret ซึ่งก็จะมีความหมายดังนี้ครับ Delirium เนี่ยจะแปลได้ว่าความเพ้อฝัน ปลาบปลื้ม หรือมึนเมา Nightmare นี่ค่อนข้างชัดเจนเนาะ ก็คือฝันร้าย และ Secret ก็คือความลับ Delirium นี่ครับ ยังไม่แน่ใจนะว่าเป็นปีศาจอะไร แต่ Nightmare และ Secret เนี่ย อาจจะพอคาดเดาได้เนาะ ว่านี่คือ Nocturne และ Raum ไอ้ตรง Nocturne เนี่ยเห็นได้ชัดที่สุดอยู่แล้ว ส่วน Raum เนี่ยครับ ก็จะคาดเดาได้จากลักษณะที่เป็นปีศาจที่ดูจะรู้เรื่องชาวบ้านเขาไปหมด รวมไปถึงรูปของอีกาที่อยู่ด้านข้างนะครับ ที่อาจจะนำไปสู่สเวน และแน่นอนว่าปีศาจที่อยู่กับสเวนก็คือลาอุมนี่แหละครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็น Bliss Frenzy แล้วก็ Obsession ที่จะแปลได้ว่าความสุข ความบ้า และความลุ่มหลง โดยทั้งสามต่างก็ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดเนาะว่าเป็นปีศาจอะไร แล้วปรากฏตัวมาหรือยัง อันที่จริงแล้ว Bliss ที่แปลว่าความสุขนะครับ ก็ทำให้เกิดข้อสงสัยบางอย่างเหมือนกันเนาะ เพราะความหมายเนี่ยดันเป็นเหมือนกับ Ashledge ที่เป็นปีศาจแห่งความปิติยินดีซะอย่างนั้น ถ้าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นความผิดพลาดของผมเองก็ได้เนาะ เพราะคำว่า Bliss เนี่ยก็แปลได้หลายอย่าง แต่ที่ถูกยืนยันมาแล้วก็คือ Ashledge เป็นหนึ่งในปีศาจต้นกำเนิดจึงไม่น่าจะอยู่ในระดับที่ต่ำลงมาขนาดนี้ ซึ่งเราก็คงต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อไป จากนั้นครับ ลงมาล่างสุด ก็จะเป็นตัวอักษรภาษาอะไรสักอย่างหลายๆชื่อ แต่ทั้งหมดเนี่ยจะถูกวงรวมกันไว้ที่คำว่าอัศคณะ ซึ่งเป็นปีศาจชั้นต่ำที่ยังไม่ได้เป็นปีศาจเต็มตัว ทำได้แค่เป็นเหมือนปรสิตคอยกินอารมณ์ด้านลบของมนุษย์ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะถูกกำจัด เจ้าของร่างตาย โตเป็นปีศาจเต็มตัว หรือเปลี่ยนเหยื่อที่คอยเกาะนั่นเอง ลักษณะรูปลักษณ์ และพลังความสามารถ ในด้านของรูปลักษณ์ครับ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย เหล่าปีศาจจะไม่ได้มีรูปร่างแน่นอน บางตัวอาจเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ตามใจชอบที่ตัวเองต้องการ ทั้งมีไว้เพื่อล่อลวงเหยื่อ ทำให้หวาดกลัว และอื่นอีกมากมาย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ ก็แตกต่างไปตามปีศาจแต่ละตน บางตนอาจมีรูปร่างเปลี่ยนไปตามความเชื่อของแต่ละสถานที่ บางตนอาจเปลี่ยนร่างตามใจตัวเอง อย่างอีฟลินครับ ก็เลือกที่จะใช้รูปร่างของผู้หญิงที่มีความน่าดึงดูด เพื่อให้ง่ายต่อการล่าเหยื่อเป็นต้นนั่นเอง ส่วนในด้านของพลังความสามารถเนี่ย อันที่จริงเนี่ยพูดได้เลยว่าสามารถแตกแขนงแยกย่อยได้เป็นจำนวนมาก ขึ้นอยู่กับปีศาจแต่ละตัว ทั้งการแปลงร่าง สิงร่าง ทำให้มนุษย์หลับ ใช้เวทมนต์ ควบคุมจิตใจ ไปจนถึงพลังกายภาพล้วนๆ พูดง่ายๆนะครับ ก็คือแล้วแต่ผู้สร้างจะดีไซน์นั่นแหละ สถานที่อยู่อาศัย ถ้าว่ากันตามตรงแล้วเนี่ยปีศาจนั้นอาจจะอยู่ทั่วรูนเทอร่าเลยทีเดียว โดยจะถูกดึงดูดจากอารมณ์ด้านลบที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวเอง อันนี้เคยบอกไปก่อนหน้าครับ ยิ่งที่ไหนเกิดเรื่องแย่ๆ มีความคิด มีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแง่ลบจำนวนมาก ปีศาจก็จะยิ่งคึกครื้นเป็นพิเศษ อย่างสงครามเนี่ยครับ เหมือนกับโต๊ะบุฟเฟ่เลยก็ว่าได้นะ แต่นอกเหนือจากนั้นแล้วครับ ปีศาจก็ไม่ได้อาศัยอยู่แค่ในโลกปกติเท่านั้น แต่ในมิติคู่ขนานอย่าง Spirit Realm ก็เป็นที่อยู่อาศัยของพวกมันเช่นกัน อันที่จริงอาจจะเรียกได้ว่าเป็นบ้านเกิดซะด้วยซ้ำไป ถ้าจะให้หาคำที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายๆนะครับ ที่ไม่ใช่คำว่า Spirit Realm ก็คงเป็นคำว่าโลกวิญญาณนะเนาะ แต่คำว่าวิญญาณเนี่ยอาจจะไม่ถูกซะทีเดียว ถ้าจะให้ตรงบริบทแล้วก็ Spirit ในที่นี้คงจะแปลได้ว่าจิตวิญญาณซะมากกว่า เพราะว่าที่จริงแล้ว โลกหลังความตายก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของ Spirit Realm นี้เท่านั้นเอง เรื่องขยายความ Spirit Realm เนี่ยขอแยกไว้ทีหลังแล้วกันเนาะ คิดซะว่าเป็นมิติที่โดยทั่วไปแล้วมนุษย์จะไม่สามารถเดินไปได้นั่นแหละครับ สรุปแล้วเนี่ยปีศาจก็จะมีทั้งกลุ่มที่อาศัยอยู่ในโลกมนุษย์ปกติ คอยสร้างความเดือดร้อน และกลุ่มที่อยู่ใน Spirit Realm ที่บางทีก็จะหลุดมาในโลกปกติ แล้วสร้างความเดือดร้อนเช่นกัน ทีนี้ครับ หลังจากที่เรารู้จักปีศาจกันมากขึ้นแล้ว เรามาดูตัวอย่างของปีศาจที่ปรากฏตัวในสื่อต่างๆของจักรวาล lol กันบ้างดีกว่า ว่ามีตัวอะไรกันบ้างในตอนนี้ เริ่มจากหมวดหมู่แชมเปี้ยนกันก่อนเลย ณ ปัจจุบันนี้ครับ มีแชมเปี้ยนอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ที่เป็นปีศาจแท้ๆเต็มๆ นั่นก็คือ อีฟลิน แทมเคน น็อกเทิร์น และฟิดเดิลสติ๊กส์ แต่ก็จะมีอยู่บางตัวเนาะที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับปีศาจด้วย แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เต็มตัว ไม่ว่าจะเป็นสเวนที่มีปีศาจอยู่ในตัว นิล่าที่ใช้พลังจากปีศาจ แอนนี่ เด็กที่มีปีศาจเป็นคู่หู โยเน่ที่คืนชีพขึ้นมาในฐานะปีศาจ เซตหรือเคนที่ใช้ศาสตร์แห่งเงา ซึ่งเหมือนจะมีความเกี่ยวข้องบางอย่างกับน็อกเทิร์น มอร์ดิไคเซอร์ที่เคยใช้ปีศาจเป็นลูกน้อง เลบองที่รู้วิธีการจัดการกับปีศาจของมอร์ดิไคเซอร์ เวนที่ตามล่าปีศาจจากอีฟลินอยู่ และอื่นอีกมากมาย หรือเปล่า นอกเหนือจากนั้นครับ ก็จะเป็นปีศาจที่มีการปรากฏตัวผ่านสื่ออื่นๆของ Riot ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเนาะว่ารวบรวมมาได้ครบไหม ขาดตัวไหนยังไงก็สามารถ Comment ไปได้นะครับผม มาดูกันจากในเกมการ์ดอย่าง Legend of Runeterra กันก่อนแล้วกันเนาะ ซึ่งก็อืมอาจจะไม่ได้อัปเดตมากนะ เพราะว่าหลังๆผมก็ไม่ได้ตามเยอะ เพราะงั้นปีศาจในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่มีครบตัวใหม่ๆ เอาเป็นว่าไปดูกันเลยดีกว่า อีฟลินและเหล่าลูกน้องของเธอครับ ก็จะมี อีฟลิน Domination Solitude Steam Salter Vora จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ Camphor The Doubt ปีศาจที่ถูกกำจัดโดยแพนทิออนและพรรคพวก ทีบอกปีศาจที่อยู่ในตุ๊กตาทิปเปอร์ของแอนนี่ นอกจากนี้ก็ยังเคยเป็นลูกน้องของมอร์ดิไคเซอร์ในอดีต น็อกเทิร์นและการ์ดเซตเดียวกันครับ น็อกเทิร์น Stygian Onlooker Evershade Stalker Doom Beast และ Dark Slider แทมเคนและเหล่าการ์ดลักษณะคล้ายปลาหลายๆตัวไม่มีการยืนยันเผ่าพันธุ์เนาะ บางทีนี่ก็อาจจะเป็นปีศาจได้หรือเปล่า นอกจากนี้แล้วครับ ก็จะมีปีศาจที่ปรากฏตัวในเรื่องสั้นบางเรื่อง และในจักรวาล skin อื่นๆ อิมาโก ปีศาจที่เคยถูกพูดถึงในเรื่องของนีล่า ในฐานะศัตรูที่นีล่าเคยจัดการไปแล้วในอดีต ปีศาจชั้นต่ำที่เรียกรวมๆว่าอาซาคานะ ปรากฏตัวใน cinematic ของโยเน่ skin ต่างๆในจักรวาล Spirit Blossom ปีศาจลักษณะเป็นเงาอีกตัวหนึ่ง ที่เป็นลูกน้องของมอร์ดิไคเซอร์เหมือนทีบ็อก ก็ประมาณนี้แหละครับคลิปนี้คิดว่าน่าจะเสร็จมาทุกอย่างเกี่ยวกับปีศาจที่ผมนึกออกเนาะ ถ้าอยากให้เพิ่มเติมกับอะไรก็ Comment บอกกันได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปีศาจนี้ หรือเรื่องอื่นก็ถือว่าได้หมดเลย สามารถ request ขอได้เต็มที่เนาะ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กด sub แล้วก็ Comment กันหน่อยแล้วกันเนาะ จะได้มีคนมาดูกันเยอะๆ community หรือชุมชนด้านเนื้อเรื่องของไทยเนี่ยจะใหญ่ขึ้น สำหรับวันนี้เนี่ยครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้เป็นวันที่ดี ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้ะ